จากที่ได้พัฒนาในการตัดไม้มาหลายรูปแบบในการใช้เลื่อยวงเดือนเพื่อให้ปลอดภัยและสะดวกในการ ใช้งาน แต่ละครั้งก็จะคิดค้นขึ้นมาเครื่องมือช่วยตัดเพื่อจะ ให้ตัดได้ง่ายขึ้น แรกเริ่มก็จะเป็นแบบนี้ครับแต่แบบนี้เนี่ย ข้อเสียก็คือเขาสามารถ เด้งออกมาได้มีโอกาสที่จะเลี้ยวออกมาได้ แล้วก็ การบังคับเนี่ยน้อยไป ส่วนหน้าตรงนี้อาจจะไม่ได้ฉาก หรือจะเป็นการตัดด้วยจิกสี่สิบห้าองศาแบบนี้ สังเกตว่ามันกระดกได้ เขากระดกได้ หน้าตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่เข้าฉากนะครับก็เลยพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบใหม่ให้ ตัดได้ง่ายขึ้นและก็แม่นยำเข้าฉากมากขึ้น ในการตัด จะมีตัวบังคับ ทั้งสองฝั่ง นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นฉาก เลื่อยที่ใช้เป็นเลื่อย ห้าจุดห้า นิ้วของมาซารุครับ การตัดเนี่ย จะถูกบังคับไปไหนไม่ได้แล้ว ทำให้เข้าฉาก หลายๆคนสนใจแท่นตัวนี้ขึ้นมาเยอะหลายคนฮะเดี๋ยวผมจะทำออกมานะครับแต่ทำออกมาไม่เยอะช่วยกัน ทำหนึ่งเชิงในช่วยเพื่อที่จะให้ได้ใช้กันหลายคนเข้าผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ย ต้นทุนต่ำก็เหมือนผมเลยครับ เมื่อต้นทุนต่ำเราต้องหาเครื่องมือดัดแปลงขึ้นมาเอง ถ้าใช้แนะนำให้ใช้เลื่อยวงเดือนไร้สายห้านิ้วครับผมแนะนำเป็นของมาซารุนะครับตัวนี้เนี่ยผมใช้อยู่ก็ใช้ดีครับแล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็ปลอดภัยสำหรับมือใหม่ครับแบบนี้เป็นการตัดแบบเก้าสิบองศาเมื่อเราต้องการตัดสี่สิบห้าองศา ผมใช้วิธีล็อกครับเพื่อเพื่อให้แม่นยำนะครับ ผมก็จะมีน็อตล็อกอยู่ เลื่อนมาเป็นสี่สิบห้าองศาอย่างเงี้ย เราตั้งค่าสี่สิบห้าองศาไว้แล้วก็ยึดตัวเกลียวเอาไว้เลย เพื่อแข็งแรงแม่นยำแล้วก็สามารถตัด สี่สิบห้าองศาได้เลย คือเราจะตัดได้แม่นยำมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยขึ้นมากขึ้นเพราะว่ายังไงมือเราก็ไปไม่ถึงใบเลื่อยอยู่แล้วครับเพราะว่าสองฝั่งเนี่ยถูกบังคับเอาไว้ เหมือนจะปลอดภัยกว่าแท่นเลื่อยองศาซะอีกนะครับ และก็ยังสามารถปรับจะเป็นเก้าสิบ ได้ แต่เดี๋ยวผมจะทำพัฒนาออกมาให้ ยาวกว่านี้อีกให้ตัดไม้ได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถตัดได้ถึง สิบห้าเซนก็ตัดได้ครับ นะ ก็สามารถตัดได้ แล้วก็เข้าฉากเป๊ะเหมือนกันเลยครับ การเข้าฉากเนี่ยก็คือต้องตั้งฉาก เลื่อยวงเดือนก่อนนะครับและตัวนี้ผมตั้งฉากไป ผมจะทำออกมาไม่เยอะนะครับและก็จะทำออกมาให้ ให้ลงกับเลื่อยวงเดือนหลายๆรุ่นเพื่อจะจะทำแบบให้ขยับได้นะครับเพราะหน้าแปลนของ เลื่อยวงเดือนเนี่ยจะไม่เท่ากันแต่ละรุ่นนะครับแต่ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้ใช้ดี เป็นของมาซารุ มาพร้อมกับแบตเตอรี่แบบนี้นะครับแล้วก็ยังสามารถอัปเกรดแบตเตอรี่ได้ครับ ที่เขาให้มาเป็นแบตเตอรี่ธรรมดาแบบนี้ครับ มาซารุก็ออกแบบเป็นแบบ multi power ก็ใช้ได้ หรือเราจะใช้กับ ของโอซุกะก็ใช้ได้เหมือนกัน ท่านที่สนใจกำลังรออยู่เนี่ยอดทนรอนิดนึงครับผมจะทำออกมา อ่าช่วยๆกันครับไม่ได้เอากำไรเลยเพื่อจะให้ได้ใช้กันนะครับแต่อาจจะคิดแค่ค่าไม้ครับ ผมฝาก เลื่อยมาสรุเอาไว้ด้วยนะครับ